สวัสดีครับ พบกับบ่าวกึ่มอีกแล้วครับผมมื้อนี้บ่าวกึ่มไปหาต้นอีกระบุกมาเนาะครับเนาะนี่ ได้มาหลายอยู่ดอกแต่ว่าบ่าวกึ่มก็แบ่งไปให้ ยาเนาะครับเนาะแบ่งไปให้แม่อยู่ในบ้านพูนบ่าวกึ่มก็เลยเหลือมาแกงซ้ำนี้ครับ ผักป่าตามฤดูกาลย่ำนี้ก็มีอีดอกดอกกระเจียวเห็ดต่างๆนานาเนาะครับเนาะแล้วก็ ต้นบุกเพิ่นกำลังออกมื้อนี้บ่าวกึ่มก็ไปเก็บกำลังกินนะครับ ใบที่ว่าสูบรูปอยู่เนาะครับเนาะพื้นบานแค่ประมาณนี้ พวกทำเป็นบานหลายจังสี เขาสิบ่เอาเด้อครับเด้ออันนั้นมันไปทางแก่แล้วมันสิต้มบ่เปื่อยเนาะครับเนาะแต่ว่าสุบลูกซ้ำบ่าวกึมที่บ่าวกึมตัดมานี่ถือว่าจะได้เนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้บ่าวกึมจะมาเฮ็ดคลิปแกง อีพุกเนาะครับเนาะสิเฮ็ด เพราะว่ามี FC มีท่านผู้ชมหลายคนท่าน เพิ่นก็ถามทักเข้ามาจากคลิปก่อนๆที่บ่าวกึมเฮ็ดเนาะครับเนาะที่บ่าวกึมเฮ็ดแกงต้นบุก เพิ่นบอกว่า บางคนเพิ่นก็บอกว่าอยากรู้วิธีการแกงวิธีการเฮ็ดโดยละเอียดว่าซั่นว่ามื้อนี้บ่าวกึมก็เลยมีโอกาสได้ไปเก็บต้นบุกมาก็สิมาเฮ็ด คลิปแกงให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งโดยละเอียดคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้บ่าวกึมกับปอกไปแล้วส่วนหนึ่งครับต้นบุกนี่ ปกติแล้วถ้าแม่นปอก บ่าวกึมแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับเด้อ เพราะว่า ไอ้ ต้นบุกต้นอีหลอกหรือว่าต้นบอนขั้นบอนนั่งหวานก็แล้วแต่นะครับพวกนี้พื้นที่มีสาร ที่เวลาเฮาจับ ถึงไม้ถึงมือเฮามันขั้นนั่นแหละสารตัวนั้นเพิ่นเอิ้นว่าสาร แคลเซียมออกซิเลตว่าสัตว์ว่านะครับเนาะสารตัวนี้มันสิเข้มข้นเวลาถือกับเนื้อกับผิวหนังเฮานี่เพิ่นสิเฮ็ดให้ระคายเคืองนั่นคือว่าเกิดอาการคันเนาะครับเนาะเพราะฉะนั้นเวลาปอกบ่าวกึ่มแนะนำให้ใส่ถุงมือถ้าบ่มีถุงมือก็ใส่ ไอ้ถุงอันนี้เฮาถุง ใส่หานเนาะครับเนาะถุงไอ้ถุงงูหิวนั่นเนาะครับเนาะสวมมือแล้วก็มันมัดแต่ว่าอันนี้บ่าวกึ่มเคย บ่าวกึ่มบ่เคยบ่ค่อยใส่ดอกเพราะว่า นี่ปอกไป มันก็ถือแต่ สีเนาะครับเนาะถือหนามือจังซี่บ่าวกึ่มก็จับถือแต่หนามือเดี๋ยวที่นี่ถ้าแม่นถือหนามือแล้วเฮากะก่อนเฮาสิล้างมือเฮาก็เช็ดมือให้แห้งแล้วเฮาค่อยไปล้างก็ล้างเฮาอย่าเฝ้าถูล้างมือนะครับเด้อ นั่นล่ะบ่าวกึ่มกันทางที่ดีแนะนำให้ใช้ถุงมือนะครับเนาะอันนี้บ่าวกึ่มที่จะเบิ่งว่าบ่าวกึ่มปอกจังไดบ่าวกึ่ม ค่อยบ่ใส่ถุงมือนะครับเนาะ มือมันก็อยาก ด้านน้ำแน่นล่ะหนามือนะครับ ถึงหนามือไปหยังแต่ว่าถ้าเราลองไปใช้หลังมือนี่ลองมาดูถ้าบ่เก่าขวกๆหลด <laughs> นะครับเนาะ มันคือหมกปอกสิครับ สอบให้ตอนนี้ไงสิแล้วบ่าวกึ่มเวลากินมันก็ เวลาเขาแกงเขาหยังเขา มันก็บ่เละ แต่ตอนไงกินค่ำใหญ่ๆแสบๆพร้อมนะครับเนาะ นี่ครับ ใส่มีดปอกผักปอกผลไม้ก็ได้ ไม่ว่าจะเอา มีดตัวนี้ปอกก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวแต่ถนัด นี่เห็นปะ นี่คือการ โอ้ วันนี้บ่าวกึ่มสิแกงใส่ปลาดุกนะครับเด้อ ปลาดุกบ่าวกึ่มก็ ต้มแล้วครับ ตำไปเรียบร้อยนะครับเนาะป่นไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ป่นปลาดุกวันเถาะเขาตำ ต้มปลาดุกแล้วก็ ตำเฮ็ดคือป่นล่ะแต่ว่าเขาบ่ต้องใส่หยังเขาเอาไว้แต่ใส่ แกงต้นบุกนะครับเนาะ นี่ แล้วทันทีก็ตัดชับชับชับ ชับ ชับถึงมือเจ้าของซะละ แล้วก็พานี่ครับ โอ้ เบิดพอดีล่ะ โอ้หลายผลบ่ละถ้าแม่นใส่อีกสองตัวนี้เพราะว่า ผ่าออกมันแม่นหน่อยเด้นะครับเนาะ วันนี้บ่าวกึ่มสิแกงใส่ น้ำยานางนะครับเด้อ อันนั้นน้ำยานางนี่คือแล้วแต่เฮาสะดวกเนาะครับเนาะบางเทื่อเฮาขี้ข้านหาใบยานางเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้ที่คลิปก่อนๆที่บ่าวกึ่มแกงก็มีใส่ทั้งใส่แน่แล้วก็บ่ใส่เนาะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่าวกึ่มสิใส่น้ำยานางเนาะครับเนาะใส่น้ำยานางนำ เดี๋ยว รอเบิ่งตอนแกงครับ รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปเด้อครับเด้อ มาเบิ่งวิธีการแกงกันครับบัดนี้ น้ำยานางเนาะครับเนาะที่บ่าวกึมยองแล้วก็เอาขึ้นตั้งไฟเลยครับ หลังจากที่พื้นเดือดเนาะครับเนาะน้ำยานางเดือด สิ่งแรกที่เราต้องใส่นะครับเด้อก็คือ ต้นบุก ที่เราปอกเราหั่นไว้นี่ละ ครับใส่ลงไป เกือบเต็มหม้อก็พอละ เหลือนั้นเอาไว้ทะนึงจิ้มปลาร้า นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ยุบครับ กระเทินได้แกงที่เดียวเต็มหม้อไปเลย ตักแบ่งปันเพื่อนบ้านแน่เนาะครับเนาะ เบิดบ่ล่ะ บ่เบิดก็เกือบละ พอ ยังบ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้นนะครับเด้อ หลังจากที่เราใส่ ต้นบุกลงไปแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผมบ่ต้องเปิดนะครับเด้อ นี่ หลังจากที่ใส่ต้นบุกลงไปเนาะครับเนาะ บ่าวกึมลองจับเวลาให้ น้ำเดือดให้พื้นน้ำเดือดขึ้นมา10 นาทีครับนี่บ่าวกึมเอาซ้ำนี่ครับ ถ้าเกินกว่านี้มันสิเปื่อยโพด เดี๋ยวแต่ผู้มักเลยครับเด้อผู้ใด มักเปื่อยกว่านี้ก็ต้มไปต่ออีก ต้มต่อไปอีกประมาณ15 นาทีก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะแต่อันที่บ่าวกึมให้เบิ่งนี่คือ10 นาทีครับผมบ่าวกึมพอแล้วครับนี่ มาเฮามาปรุงเครื่องกันครับ น้ำมะขามเปียกครับผมก่อนอื่นอันดับแรก นี่ ส้มตัดขั้นครับผม ทั้งน้ำทั้งตอนกะพอดี ก็ว่าน้ำไอ ตอนพื้นน้ำจากตอนพื้นละลายออกกับที่สมพอดีบ่สมเกินเนาะครับเนาะ เพราะว่าบะกึมบ่ได้ใส่หลายปานใดนี่ครับ เครื่องแกงตามลงไปโลดบาดนี้ เครื่องแกงอันนี้ยาซอยแม่บ่าวกึมเพิ่นเฮ็ดเองเนาะครับเนาะเพิ่นแบ่งมาให้บ่าวกึม จานลูกไส้ลำบากเพิ่นก็เลยตำไว้ให้ ใส่ผิวบักกูดนำเด้อครับเด้อเครื่องแกงมันค่อยแซ่บ ผิวบักกูดนี่หมายถึง เปลือกของหน่วยบักกูดครับผม เฮาเฮ็ดเครื่องแกงตำใส่น้ำปั่นใส่น้ำมันค่อยสิหอมเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่จวดๆเติบ ค่อยน้ำลายไหล บ่าวกึมเฮ็ดกับข้าวมักเฮ็ด รสให้รสชาติจังไดล่ะ จัดจ้านเนาะครับเนาะถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องแกงเผ็ดๆแซ่บๆนั่นละ น้ำปลาแดกครับบัดนี้ น้ำปลาแดกในโถ นี่ เบื้องต้น2 ทัพพีก่อน นัวๆนะครับเนาะ ขาดบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่าวกึมต้องใส่เกลือนำเพราะว่าเกลือเพิ่นสินัวกว่าน้ำปลาเนาะครับเนาะ แป้งนัวใส่ลงไปโลด นี่ ครับ ปลาดุก บ่าวกึมป่นเรียบร้อยครับผมใส่ลงไปโลด นี่ปลาดุกตัวหนึ่ง มันค่อยอุลัวครับ แต่แม่นเฮาสิใส่ปลา ไอ้เจียวหั่นเป็นแว่นเป็นหยังนี่บ่เป็นท่าดอกเพราะว่า มันสิเป็นก้างครับบ่เป็นตะกิน คนเลยเหรอ คนโลด พอดีครับ10 นาทีบ่าวกึมกะ จับเวลาเบิ่งให้ สิโอรัวพอดีบ่ทันเปื่อยเกินไปนะครับเนาะผู้ใดมักเปื่อยกว่านี้ก็ ต้มต่อไปอีก บ่าวกึมลืมบอกไปว่า มีท่านผู้ชมหรือว่า FC ที่เพิ่นเบิ่งคลิปก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะที่บ่าวกึมเคยแกงต้นบุกเพิ่นบอกว่า บ่ต้มน้ำทิ้งบ่ว่าซั่นว่า อันนี้สูตรบ่าวกึมสูตรอันแม่บ่าวกึมเฮ็ดตามสูตรแม่บ่าวกึมพาเฮ็ดเนาะครับเนาะบ่เคยต้มน้ำทิ้งครับ เฮากับปอกคือที่บ่าวกึมเฮ็ดในเบื้องหลังแล้วก็เอามาต้มจังซี่เลยแล้วเฮาก็แกงปรุงเครื่องคือที่บ่าวกึมเฮ็ดเด้อครับเด้อ บางสูตรเพิ่นสิต้มก็ว่ากันไปก็แล้วแต่เนาะครับเนาะสูตรไผสูตรมันแต่สำหรับบ่าวกึมบ่ได้ต้มน้ำทิ้งครับผม ไอ้ผู้ลางคนเพิ่น บ่ต้องเว้าถึงต้มน้ำทิ้งดอกผู้ลางคนเพิ่นแกงบ่เป็นขนาดต้มน้ำทิ้งสองน้ำสามน้ำมาแกงก็ยังกั้นนะคือว่าเพิ่นแกงบ่เป็นหรือว่าแกงบ่ถูกสูตรเนาะครับเนาะอันนี้บ่าวกึมบ่ต้องต้มน้ำทิ้งแกงเลยแซ่บบ่มีกันคั่นครับเดี๋ยวบ่าวกึมสิกินให้เบิ่งกันแล้วกัน เดี๋ยวสิหาว่าบ่าวกึมแกงแล้วจักเอาไปเฮ็ดจังได สาดทิมหรือว่าเอาไปใส่ก็สิว่ากันไปเนาะครับบ่าวกึมสิกินโซ่จักหน่อยก็แล้วกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวตอนนี้ซิมรสชาติก่อนครับบ่ทันได้ใส่ไผตู้ได้นี่เดี๋ยวซิมก่อน ขาดหยังที่ได้เติมครับ จางอยู่จังหน่อยครับผม ใส่น้ำปลาลงไป เอาละเรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับผม ปกติสิใส่ผักอีตูลาวนะครับเด้อ ผักอีตูลาวบ่มีก็ใส่โหระพาก็ได้ ถ้าโหระพาบ่มีก็ใส่ผักอีตูไทยก็ได้คือกัน กินสิแตกต่างกันออกไปซื่อๆนะครับเนาะ แต่ว่าหลักๆแล้วแกงหมู่นี้เราต้องใส่เบื้องต้นต้องเป็นใบแมงลักเนาะครับเนาะลองมาถ้าบ่มีก็ต้องเป็นโหระพา ถ้าบ่มีอีหลีกับผักอีตู ไทยหรือว่ากะเพราก็ได้ถ้าบ่มีอีหลีก็บ่ใส่ก็ได้เนาะครับเนาะแล้วแต่ นี่ หอมๆอัวๆครับ แข็งๆอัวๆมึงดู คนดูร้าย จากพอดีแข็งๆต้นบุกกำลังพอดีคนร้ายสีเละเละอีกแล้วนะครับเนาะ เรียบร้อยครับผม ได้กินไหมครับรัวบ่ นี่ แกงตามสูตรบ่าวกึมโหลดนะครับเด้อ ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มีการคั่นครับผม นี่ครับ ไปครับบัดนี้บ่าวกึมสิกินโซ่จังหน่อยครับผม มึงดูครับบัวรั่วแซ่บครับผม พวกคุณออกไปอ่อนๆครับ สุดยอดเลย ของปลาอีหลอกดอกกระเจียวปีละเทื่อเด้อครับเด้อพอได้กิน แซ่บครับ ของจากปลาจากธรรมชาติเฮา ครับ แซ่บหลายครับผม อย่าลืมไปหามาแกงกินนะครับเด้อแกงตามสูตรเบิ่งคลิปบ่าวกึ่มแกงตามเฮ็ดได้เลยรับรองบ่คันล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวกึ่มในกดติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเพื่อบ่พลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึ่มครับผมเจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม